สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
จ้า
มาเด้อค่ะ มากินข้าวกินน้ำน้ำกันมื้อเนี่ยมาฮอดแพแล้วเนาะค่ะ วันนี้นะคะเรามาฉลองให้น้องสะใภ้เนาะค่ะฉลองให้น้องสะใภ้เพิ่นสิไปเฮ็ดงานที่เกาหลีใต้เนาะค่ะเขาก็เลยมาอยากได้บรรยากาศส่วนโตวถือว่าส่วนโตได้แบบนี้ บรรยากาศส่วนโตแล้วก็เลยเห็นมันเป็นธรรมชาติที่สุดเนาะค่ะก็เลยพาพี่น้องมาที่ ร่องแพอ่างน้ำพานอีกครั้งนะคะเพราะว่ามื้อนั้นพ่อกับแม่บ่ได้มาเนาะค่ะก็เลยพาเพิ่นมากินบรรยากาศก็ดีสมเจตนารมณ์ที่เขาอยากมาเลยพามาอยู่แนวกินนะคะเนี่ยอยู่แนวกินพามาเบิ้งกันพี่น้องแนะนำนะคะ
นี่จะเป็นหนังน้ำเป็นน้องนะ
กุ้งแช่น้ำปลา
แช่น้ำปลา
ครับปลาเผานะครับเนาะ
ปลาเผาค่ะคอหมูย่างกุ้งย่าง
ข้าวหมูย่างครับ ครับผม
จ้า
แล้วก็ส้มตำรสเด็ดน้ำปลาร้าบ้านสาวเฉิ่ม
ขาดไปเลยครับ ส้มตำแม่ฮู้ครับผม
พันเมียงเนาะค่ะ
เอายับไปยับไป
เสียบๆน้ำกันเอาว่าเสริมจะเป็นลักแล้วเนาะไม้มันมีตัวเดียวไม้ตัวนึงตายค่ะยังไม่ได้ซ่อมอยู่ <laughs>
เดี๋ยวบอกน้อง
มาเด้อค่ะมากินข้าวกินน้ำน้ำกันพี่น้องแซ่บๆน้ำกันค่ะ
มาเด้อจ้า
นะครับ
คอหมูอร่อยมากเลยเดี๋ยวใส่คอหมูแล้วก็จะใส่ตำบะฮุ่ง
ครับพี่น้อง
เพิ่นถามว่าบ้าเบี้ยไปน้ำบ่บ่ได้ไปเนาะเกาหลีเนาะ
บ้าเบียวไม่ได้ไปแล้วครับบ้าเบียว
นี่ถุงเป้าป่ะบอมบอมเอาถุงเป้าแม่แม่นะเออใช่กาก
เลี้ยงลูกอยู่บ้านครับ ให้เบียงงานใส่อัน
บ้าเบี่ยวต้มน้ำปลาร้าจ้ะต่อไป
<laughs> ไปลูกมือแม่
เว้ยมันจะเป็นเสียบมันได้ยังไง
บ้าเบี้ยไปหาน้องใหม่มันเสริม
แล้วไปได้ไปหาทำไมนะครับพี่น้อง
บอกได้ยังไงเนี่ย
ปีนี้ไปเก็บเห็ดปวกจ้ะ
คำแรกที่นางเป็ดว่าเมื่อคืนนี่ว่าโอ้ยแต่จะไม่ได้เก็บเห็ดปวกไปนี่ พี่น้ำมนต์แบบว่าสนใจประแดก เบอร์โทรศัพท์ 0833436995 แล้วค่ะ
น้ำจิ้มแล้วเขากับอันนี้เลย
แซ่บเนาะ
ถึงไหม
น้ำจิ้มแดงๆไหมครับ
อันนี้ไม่เป็นน้ำจิ้มเอียง
น้ำจิ้มมันนี่ก็แซ่บ
จิ้มปลา
บ้านนี้มันเป็นน้ำจิ้มขวดที่เขาซื้อมาตั้งหากบอก
จิ้มกุ้ง แม่
ขวดของอันนั้นที่ว่า
นะ
ร้าน
และร้านป่าได้น้ำจิ้มเอียง
น้ำจิ้มปลา
อ๋อ ปลาแล้วก็ปิ้งนัวเลย
ตัวละ130
มาแล้วค่ะมากินข้าวน้ำกันข้าม
มาจ้า
มาอยู่น้ำสาวเสริมปะเนี่ย
เฮ้ยเรานั่งถาปู
ปิ้งปลาตำหุ้งนี่สุดยอดแล้วครับพี่น้อง
สาวเสริมไลฟ์สดบ่อยๆนะพี่น้องเพิ่นบอก ขอบคุณหลายๆค่ะ ไปตะปาน้องใหม่พี่น้องไม่ค่อยได้ไลฟ์สดค่ะไปตะปา น้องใหม่หลาย
ตำหุ้ง ไอ้บอมถึงบ่ล่ะ
ถึงเยอะแซ่บเนาะ
ตำหุ้งแม่ฮู้
พี่น้องก็สิว่าจะกินอย่างเนาะค่ะเดี๋ยวเสริมให้บ้าง
เพราะหมูแซ่บ
ค่ะเอา
สุดยอดเลยครับตำหุ้งแม่ฮู้นะครับ
มันดำค่ะพี่น้อง
ตำขายได้เลยครับพี่น้อง
คุณพี่น้องมากินน้ำนะ
เออจ้า
นี่ไหนพอแซ่บบ้าง
โอ้แซ่บครับพี่น้องมาครับ
สัมภาษณ์เลยดิ
มามือเดียวนะก็ดำแล้ว
เราเล่นน้ำ
<laughs> แม่จะเล่นน้ำบ้ามือเนี่ยแม่
เล่นเยอะ
เล่นอยู่น่ะ
แม่ก็จะเล่นนะครับ
ตรวจป่าเบิ่ง
เพิ่นกันตรวจอันยังก็รักษาความปลอดภัย
นี่ครับเจ้าหน้าที่นั่น ไปปกครองเพิ่นก็ดูแล
น้องสาวน้องสะใภ้สาวเสริมสวยน่ารัก ขอบคุณหลายๆ <laughs> แม่พี่สาวเสริมใส่เสื้อสวยมาก เสื้อสาวเสริมบักค่ะหรือว่าเสื้อแม่ แม่เสื้ออุ้ยเขาลืมใส่เสื้อผ้าน้ำย่อยมาน้ำมือนี่เนาะ
มันเจ็บยังบอกพี่น้องไปเมื่อเนี่ย
เขาจ้า
วันนี้คน10อะไรเนี่ย
จ้า
ขอบคุณค่ะ พี่หน้าบนแซว ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่เพิ่นบอกเพิ่นตอบแทนเนาะค่ะผู้ใดสนใจน้ำปลาร้าทักเขาที่เพจเลยจันเพิ่นตอบแทนขอบพระคุณหลายๆค่ะ
มาหาเสริมเนี่ย
เขาเตรียมน้องเลยบีบแกไปอีกเรื่อง
กินข้าวก่อนบอกว่าแต่
กินข้าวกันจ้า กินข้าวแล้วสิไปนั่งน้ำได้จ้า
จ้า
มีของร่วมกันครับ
มากินข้าวจ้า
หลายอย่างจ้ะ
เหลือบนสิผาไป แล้วบรรยากาศรอบอ้าวค่ะ
กินข้าวกันครับ มาแล้วจ้า จ้า
<laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า
จ้า
มาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำน้ำกันมาเด้อจ้า <laughs> ผู้ใดหมักหมูคือแซ่บแอมมือเนี่ย
เนี่ยครับเนี่ย
หืมตกใจหมด
ว่าลูกลงว่าลูกลงตกลงมา
โอ้ยไอ้กินเขาหลับเลยเหรอ
เอาว่าแม่นเพิ่นจะพาเขากินแบบล่องไปเลยเปล่า
บ่
โอ้
ถ่ายเหรอ ไปพาเธอไปหรอก
เพิ่นสิพาไปเลาะซะพี่น้อง
มันจะดึงไปเลย
บ่พา
อ๋อ
ไปพายังถ่ายออกเลย
นั่งอยู่กันครับ
เฮ้ยกินน้ำเดี๋ยว
บ่มี VIP ดอกเนาะ
เอาอันนั้นไปพันแก้มมันเอากุ้ง
<laughs> มาแล้วค่ะร้านคุณพลอยเนาะค่ะอยากไปเที่ยวโน
แก้วมีบ่
ขอบพระคุณหลายๆเอาน้ำจิ้มให้เบิ่งได้มื้อนี้น่ะยังปกมาอีกอยู่
เนี่ยบ้าเบี้ยวแก้ว
ขวดนะ
น้ำจิ้มแซ่บแซ่บ
น้ำแข็งอยู่ทางไหนเดี๋ยวน้ำแข็ง
มื้อนี้ก็มารีวิวอีกค่ะ เพิ่นบ่ได้ว่าส่งมาให้รีวิวที่จะว่ามันแซ่บเนาะค่ะมาน้ำอีกนี่หมดละ มาเด้อจ้าคุณพลอย สวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ได้กินปลากระเบนแล้วเนาะ แซ่บปลากระบังปลากระเบนหน่อย
ปลากระเบนเป็นปลากระเบน
เจ้าหนาเอาไปย่างก็มันบอก ย่างหอมๆถ้าย่างแล้วมาผัดนะถึงจะแซ่บมันบอกนะ บางคนก็ย่างกินกับจิ้มเลย ปลากระบังนะ
เล่นน้ำเลยครับ เลยครับ รอแป๊บนึงครับ
ทำงานอยู่เกาหลีคือกันยินดีต้อนรับน้องเป็ดด้วยจ้าขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ กินข้าวน้ำกันแซ่บๆเอาอย่าง
โอ้กุ้งแซ่บกับน้ำจิ้ม
ให้คนติดตาม
จะล้านหนึ่งละจ้าสองถัง
ได้น้ำจิ้มมันแม่ว่า
เฟซบุ๊กเขาแดง
เห็นปะน้ำจิ้ม
หาไอ้ซี่แสนแปด
น้ำจิ้มเป็นขวดนะน้ำจิ้มเป็นขวด
สองทางกับขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องเบิ้ลกะ ขอมากดติดตามให้กะ จะครบ1 ล้านแล้วครบ1 ล้านเขาสลองอีกบ้าง
เดี๋ยวฮะเดี๋ยว
จะลองไปเกาหลี
โอ้แม่เมื่อไหร่จะถึง1 ล้านต้องเชียร์ให้ถึง1 ล้านได้ไหมจะไปหาแม่
เดี๋ยวมา เอานี่ไปเพิ่นแก้ม
จะลองไปเกาหลีเลย1 ล้าน
ไปอะไร
น้องเป๊เพิ่นจะไปเกาหลี5 ปี5 ปีพี่น้อง
จะไปไหน
ไม่ไปไหนหรอก เล่นน้ำนี่แหละ
เนี่ยแล้วตุนต้นนี้ราคาเนี่ยขาดแม่บ่ได้
จะไปไหน
อยู่กับยายกับยา
อยู่กับยายเพิ่นก่อนแล้วนี่หรอกเอา รู้สึกว่าไปหาเงินต้องคิดมือจากเนาะขั้นไปพุ่น
ก็ไปเที่ยวค่อยไปตะเมื่อย
บ่ คิดซะว่าไปพุ่นต้องอดออมอีหลีเพราะว่าคิดซะวันมือจากเนี่ยนะเขาอยากมีรอบสองอีกไง
กินเลย
เอาอย่างเนาะแม่
แซ่บ
หมูแซ่บมากเนี่ย
แซ่บ
เออ
เมื่อระหว่างย่างอยู่เมื่อระหว่าง
เมื่อไรยัง
โอ้หมูแซ่บเลยมาย่างว่ามีไหม
ปลาบ่หมดตา
มาเด้อพี่น้องเออพี่น้องกินข้าวกินน้ำน้ำกันเนี่ยบ่ได้ยินไหมได้นี่ ไหมอยู่น้ำปุ่นอุ้ยโอ้ยเจ้า หลานน้อยกระตุ้มตุ้มตามตามอยู่เลยตกใจพี่น้องยายมันตกแผลแต่ว่าก็ได้เสือซูซี่พี่ดอกอ่ะ บ้าเบี้ยวมานั่งเฝ้าลูกมาหมูคอยอุ่นใจโอ้เกี่ยวกินข้าวอิ่มหรือเปล่ายังบ่อิ่มมันบ้าง อยากหลับเห็นเป็นนั่งอยู่บุญเนาะ
นี่นะเดี๋ยวเพิ่งเอาอยู่นี่นะอยู่ใกล้นี่นะ
แต่ว่าวาซาบิบ่อันนั้นเนาะ บ่หินนะ
เมื่อนี้บ่ไปหาน้ำไม่บอกคุณหนุ่ยเพิ่นว่าบ่ได้ไปเด้อค่ะ น้ำใหม่ไปเป็น ออกแน่น่ะ
ตึบเลยแบบ
ว่าสิมาหาน้ำใหม่ทางอำเภอสังขอมไปละ
เหมือนตัดอัน
แซ่บบ่เอื่อยมาเด้อจ้า
เนี่ยไปขายที่บ้านด้วย
สาวเสริมไปเที่ยวใส่น้ำเมื่อนี้มา จังหวัดอุดรค่ะ อำเภอสังขอม
อันนี้บ้านยังครับ
บ้านนั้น
บ้านไหโศก
บ้านไหโศก
บ้านไหโศกตำบลนาสะอาด อำเภอสร้างคอม
บ้านหายโศก ตำบลนาสะอาดอำเภอสังขอมค่ะพี่น้อง
จังหวัด
อุดร
ซูมื้อนี้บ่ต้องไปถามหาจังหวัดอีหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะเอ้ยบ่แม่นถามหาจังหวัดบ่ต้องไปถามหาอีหยังเสริมคิดว่า search เข้าไปในนั่นกะ แค่อ่างน้ำพานอยู่จังหวัดอุดรจังซี่มันก็น่าจะขึ้นเลยล่ะ
จวดมาเลยดีจีไปเลย โอ้เสียบ
ช่วงเทศกาลจะได้จองเนาะ
โอ้ยมันบอกได้จอง2 เดือนนั่น
คนก็ถือว่าคึกคักอยู่
ล่องแพใส่เนาะจ้าล่องแพจังหวัดอุดรธานีแล้วค่ะ เมื่อนั้นเขามาบ่ได้โต๊ะเนาะ เดี๋ยวหน้าเขาต้องจำไว้นะเขาต้องเอา
รอบนี้รอบที่สองอ่ะ
จ้ารอบนี้รอบที่สอง
ที่สามไม่ได้ขี่รอบแรกมา
เออสามแล้วเนี่ย
รอบแรกของสาม
รอบแรกมาไม่ได้13ไม่ได้หลง
หมอลำบอยนี่สามรอบแล้วนะ
แพ้เต็มเนาะ
เออมาเดือนหน้าอย่าพ่อเพิ่นอยู่นี่มีแต่คน FC พี่หมอลำบ่อยอยู่ แต่ว่าเจ้าของอันตะกี้น่ะเพิ่นทักไปหาอยู่
หมอลำบ่อยไหม
มารอบสามแล้วซั่นแล้วว่า
มาเราอย่ามาทำทาแบบ เบื่อถึงเสียงเฮียงหนักแล้วท้ายกินแบบ
หมอลำบ่อยประมาณสองรอบสามรอบแล้วเต็ม
น้องไก่ฝนก็ยังบ่ตก แต่ว่าเมื่อคืนนี่ปอกแปกปอกแปกมาหน่อยนึงน่ะ
ล้มความ
กินเอาไหมลูกกิน กินช้อน
ดีเว้ย
เอาไหมโอ้โอ้โอ้
วิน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 
แต่ว่าอาทิตย์นี้กันอาจวันนี้ตกอยู่ เพราะว่า พยากรณ์มัน มีฝนอยู่
มาเด้อค่ะ แซ่บหลายก็ลืมเอิ้นพี่น้อง กินข้าวกินน้ำน้ำกันค่ะ แซ่บๆมาแล้วก็อยากให้พี่น้องได้รับสมนั่นแหละเนาะค่ะ
บรรยากาศดีครับ
อากาศดีแล้วก็ถือว่าเป็นแบบต้นโตพร้อม
คนในมือกล้อง
ไปเฮ็ดงานหยังอยู่เกาหลี โรงงานพลาสติกเด้อค่ะ
โอ้ยแพ้
หัวจะรู้ว่ามือนี่วันเสาร์ ลืมมือลืมเว้นไป
กุ้งไหมลูก กุ้งไหมเนี่ย
อยากปิดปิด
ตำบักหุ่งแซ่บอีหลี
โอ้ มันตีโป่ง
ต้องเอามือคุยเลย
เออ มันตีโป่ง
ตีโป่งแบบไหน
เดี๋ยวมันตีโป่งมัน
เอ๊ะ สาวเฉิ่มเก่ามาคือกันเนี่ย
อืม
เอาไม้เนี่ยมันว่าบ่ไม้ใส่
เพิ่นเอาไว้ค้ำยันแม่นบ่
เวลาฉุกเฉินเด้ไม้ดึง
แม่น แม่น
ไม้ใส่
เจ้าก็บอกหมากไม้มาฝากนะ
ผลไม้แพงแพงครับ
แพงกว่าบ้านเฮาอีก
แพงอีหลี
ไปตลาดเมืองทองเลยครับ
หาดตอนนั้นสวยเนี่ย หาดที่ไปน่ะ
สวย หาดเจ้าหลาว
หาดด้วยกัน
หาดเจ้าหลาว
หาดเจ้าหลาวสวยอยู่
สวยจ้ะ หาดสะอาดดี
หาดเจ้าหลาวน่ะ
แต่ผลไม้นี่ โอ้
น้ำจิ้มแซ่บเนาะ
น้ำจิ้มแซ่บ
หอม
เข้ากันเลยกับมัน
พอแล้วเด้อบัดเนี่ย ข้าวเด้อ สิใส่ตำบักหุ่งกับกุ้งสดเด้อบัดเนี่ย มาเด้อพี่น้อง มาทะเลก็มี
ทะเล ทะเลแล้วหนึ่ง
โฆษณาให้แน่มา ศาลปู่โบ
เออ โฆษณาไว้นะ เนี่ย กุ้งสดไหมนะ
ขอพรเดี๋ยวปู
อ๋อ เดี๋ยวเด้อค่ะ
เดี๋ยวเขาไปลงไปครับ
เจ้าบ่เนาะ
ถ้ามีเวลาก็สักการะบูชาขอพรท่านหน่อย
เกือบหลงยกนึงเนี่ยพี่น้องมึงดู
อ๋อ
กุ้งสด กุ้งสด
กุ้งสด พี่น้องมานี่กะอย่าลืมไปบูสงบูชาขอพรได้
เดี๋ยวเขาพาไปเบิ่ง
เอาขอพรเพิ่นละเนี่ย
ศาลมันอยู่ถึงมื้อนี้ ศาลปู่เพิ่นน่ะ
หามาเขาก็ขอพรละมึง
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวปู่กินข้าวก่อนลูก
ขาดกันบ่ได้เลยเนาะเนาะ
ขาดเธอมันขาดใจ
ขาดเธอเหมือนขาดใจค่ะ มาพี่น้องตำบักหุ่งมาแล้วค่ะ เผ็ดๆ แซ่บ
มาเด้อจ้า
ขอบคุณแม่นะแม่ ขอบคุณมากดิ
เอาไปตำ เอาไปตำ
แดดเริ่มมาละ แดดเริ่มออกละ
มือซ้ายมือขวา
เรือเขาปิ้นบัดนี้เด็กหน่อยแดดนี่มันหางอ่ะ
โอ้ย บอกเพิ่นแน่เด้อเพิ่น
คุณนะ
เหรอ
คุณนะ
ซื้อบ้าไว้นั่นนี่ มือต่อไป
ตู้คนนี้เพื่อนตู้นี้
มือกล้องเนี่ย กล้องน่ะ
เบาดำครับ
เออ อีกกล้องนึงก็ได้ว่า
อีกกล้องนึง
เอาอีกกล้อง
เออ <laughs> แต่นี่กัน แต่นี่กันบ่ไหวละ
เนี่ยเด้ ตั้งเป้าทิพย์ได้อีกแล้ว
อืม
เห็นบ่เบาอีก เขาดังเห็นบ่เบาอีก
หาตากล้องเก่งๆ อยู่
บ่าวเบี้ยวเลยครับ ไม่ได้ติดตามเหรอครับ
บ่าวเบี้ยวว่าถือนะ
ได้ติดตามบ่าวเบี้ยววะครับ
เออ
คือยังไง
บ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บนะครับ
เออ ได้ค้นหา ติดตามให้
อย่าลืมติดตามบ่าวเบี้ยวในเด้อ ถ่ายวิวบ้าง ขออนุญาตกินข้าวเด้อพี่น้อง บึดหนึ่งเดี๋ยวจะถ่ายสู่เบิ่ง
ถ่ายรอบเลยนะ
กินข้าวก่อน บึดหนึ่งค่ะ จังว่าหั่นสิไลฟ์สดก็เกรงใจพี่น้อง บ่ได้เว้าคุยกัน เพราะว่าหยังติ หากินข้าว นะ
คุยหาสมกันนั่งหาย
ล้มเลยเหรอเรือ
ล้มมันก็หมุนไปเรื่อย
ล้มอ่ะ
แดดละทางเนี่ยมันน่ะน้อง
ตรงนี้เป็นทะเลขนาดเดินนะพี่น้อง
อยากเห็นอินสอนกับเฟย่าตามบุญค่าเลยนานญี่ปุ่นพี่น้อง พี่เจ๊กินข้าวแล้วไป
กินข้าวหรือยังลูกกินแล้วเหรอ
คนให้หัวหน้าหน่อยเร็วเบาอะไรนะ
เบาเบี้ยวเบาเบี้ยว
เบาเบี้ยว
จะได้ติดตามไหม
จ้า ตัวไหนบ้างนะ
แซ่บเนี่ย เผ็ด
จำเลยยังอยู่ดิ
สั่งบ้าวเบี้ยวซื้ออย่างเพื่อจะติดตาม
บ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บจ้า
ติดตามเลยนะ
บ้าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บเด้อค่ะ
จ้า
น้องกับบ่ค่อยถนัดแต่ว่าน้องกับพยายามเอ็ดเนาะค่ะสร้างสรรค์ผลงานให้มาพี่น้อง ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจเพิ่นนะค่ะเด้อไปเกาหลีเกาหลี ไปเกาหลีเกาหลีก็เห็นในวันนั้นเนี่ยนี่ก็ท้ายพี่น้องสม
แม่น
เนาะ
เมืองโค้งหลงน่ะ
โอ้โห
อย่าลืมไป
จ้าแต่ว่าคนต้องได้จองคิ้วนะ จองคิ้วขึ้น
รู้ละมื้อหนาวเฮ็ดกุ้ง
อยู่ตรงนั้นน่ะที่ถ้ำ
กุ้งสด
ตัวนี้ไม่ได้จอง
กุ้งสดดินรถตุ๊บพุ่นวะ
ทำหน้าคาน
หลานน้อยอ้วนน้ำสั่น <laughs> เอา แล้วไปอันนั้นหล่น
เออปิดตัวนั้น
บ่ได้เห็นอันนั้น บรรยากาศคนก็เริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นค่ะมาช่วงบ่ายพี่น้องบุญนะค่ะมึงดูเต็มเลยเนาะค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
บางแพ้บางล้ำเพิ่นกระมวลกินข้าวกินน้ำเต้นไปน้ำฟังไปน้ำเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราเสริมและกับครอบครัวนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เราเสริมมักพี่น้องเด้อค่ะ